ตัวเลขผู้หญิงที่เติบโตขึ้นจากวัยรุ่นและมีน้ำหนักเกินกว่ามาตรฐาน
ตอนนี้ค่ะคนที่อยู่ข้างดิฉันนะคะ ก็คือผู้หญิงไทยคนเดียวในโลกเลยนะคะ ที่สามารถที่จะมีตั๋วที่จะไปขึ้นอวกาศได้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณมิ้งพิรดาเตชะวิจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
หน้า
สวัส
ะ
ดูเด็กเป็นสาวญี่ปุ่นมาก
ดีใช่ อายุ 29 ค่ะคุณเท่านั้น
โอ้ ยังเด็กอยู่เลยค่ะ
คุณต้องเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปว่าทำไมอยู่ดีๆ คุณถึงไปขึ้นอวกาศได้ นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมคะคุณไม่ได้มาโม้เมาส์มอยใส่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่โมค่ะ
มันเกิดจากอะไรมิ้ง
ก็จริงๆก็คือว่าเป็นโครงการของ Ask Apollo นะคะ ที่เขามีแคมเปญเนี่ย launch ไปทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาคัดเลือกคนมา 62 ประเทศ
อ่า
และในค่ายเนี่ยก็คือมี 107 คน แล้วเราก็มาเข้าค่ายด้วยกัน
อ่า
แล้วก็คัดเลือกเหลือ
อ่า
23 คนที่จะไปอวกาศด้วยกัน
โอ
แต่เห็นบ้อกคนสมัคร500,000 คนเหรอ
ใช่คือคนทั่วใจคนแบบว่าสนใจทั่วโลกคือมากกว่า 500,000 ค่ะ มีเป็นล้านคนเลยทีเดียวใช่ค่ะ
เหรอ แล้วคุณปกติคุณทำงานอะไรคุณเป็นใครอยู่
ต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
คือจริงๆนิ้งเนี่ยเป็นทำงานเป็นวิศวกรด้านดาวเทียมนะคะทำงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
อ๋อ ของกระทรวงวิทย์
ค่ะใช่ภายใต้กระทรวงวิทย์ค่ะ
อ๋อแล้วคุณก็มีความสนใจตรงนี้
ใช
ถามหน่อยทำไมเราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางคุณดูไม่ได้มีพิษสงอะไรนะคะแต่ทำไมคุณอยากจะขึ้นไปอยู่อวกาศได้คะ
่ <laughs> คือเพราะว่านิ้งทำงานด้านนี้มาใช่ไหมคะนิ้งก็รู้สึกว่าเหมือนแบบอวกาศเป็นอะไรน่าสนใจ คือทำงานเกี่ยวกับด้านดาวเทียม แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอนักบินอวกาศหลายครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยมันสุดยอดการที่ว่าเป็นนักบินอวกาศอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราอยากไปมั่งใช่ใช่
อยากขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นคุณต้องมีการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
เมื่อคุณได้มีการคัดเลือกผ่านด่านต่างๆนี่คุณไปทำโอ้ยนี่เหมือนเราเคยไปที่กระทรวงไอ้กองทัพอากาศ
โอ้โห อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
ไง
ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
กองทัพอากาศคุณต้องทำอะไรบ้าง
คือของที่ไทยนี่นะคะ มีการเตรียมความพร้อมก่อนก็คือว่าไปขึ้นเครื่องบินเหมือนกับว่าไปคู่กับนักบินเลยนะคะ แล้วก็ไปลองดูว่ากลัวความสูงไหมคุณเหมือนกับว่าทนแรงจีได้ไหมหรืออะไรต่างๆนะคะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ทำการทดลองเหมือนกันคือขึ้นเครื่องบินเหมือนกัน แล้วก็ไปขึ้นพวก Zero G flight
อ่า
แล้วก็มีพวกการทดสอบเหมือนกับทางทหารเวลาเขาทำกันนะคะคือเหมือนกับว่า
โอ้ทำอะไรมั่ง
แบบว่าให้ปีนหน้าผาจำลองให้กระโดดข้ามรูให้ซิทอัพวิดพื้นอะไรทำอย่าง
อ่า
ทดสอบ
นี้ทำหมดเลย
ให้
ร่างกาย
ใช่ค่ะ
ทดสอบว่าร่างกายคุณสามารถทนอะไรต่อสิ่งเหล่านี้ได้ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องมีไปแบบทดลองแบบลอยในอวกาศลอยในสภาพไร้น้ำหนักอะไรอย่างนี้มีไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีค่ะก็คือว่าเราจะขึ้นเครื่องบินปุ๊บเราจะลอยเหมือนกับว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงได้เลยอย่างนั้นนะคะ
เออเออ
แล้วก็เหมือนกับว่าทดสอบนอกจากว่าทางร่างกายเนี่ยต้องทางด้านจิตใจ คือคุณมีความกระตือรือร้นไหมคุณอยากทำไหมแล้วก็
เออ อืม
อ่า
อีกด้านหนึ่งก็คือว่า
มีไฟไหมเนาะ
เรื่องของพื้นฐานความทางแบบว่าทางด้านวิศวกรรมด้วย คือคุณต้องรู้ไม่ใช่ว่าขึ้นไปคุณไปกดปุ่มมั่วอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้จะไปลองเล่นนั่นนี่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นมิ้งคุณได้ผ่านกระบวนการขั้นตอนนี้หมดคุณใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะในการผ่านกระบวนการพวกนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกแคมเปญเนี่ย launch เมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเมษาพฤษภา
อ่า
แล้วก็สมัครเตรียมตัว
อ่า
แล้วตอนนั้นนี้ก็คือได้เพราะว่าผ่านเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะคะแฟนพันธุ์แท้อพอลโลใช่ก็เลยได้รับ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็มีคุณสมบัติหลาย
การคัดเลือกมา
อ่
อ
ใช่ค่ะก็ตอนนั้นเขาเอา3คนไปอะค่ะก็คือมีแฟนพันธุ์แท้อพอลโลคนนึงนะคะแล้วก็จับฉลากคนนึงแล้วก็ทำคลิปวิดีโอคนนึงก็ไปด้วยกัน3คนแต่นี้เป็นคนเดียวที่ได้รับเลือกไป
นี่ไงเพราะฉะนั้นคุณได้ผ่านขั้นตอนทุกอย่างที่เขาได้บอกหมดแล้วคือทั้งเมืองไทยและก็ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ตอนนี้คือก็เหลือที่จะรอที่จะไปขึ้นยานอวกาศ
ค่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เขาบอกว่าประมาณปีหน้านะคะจริงๆแล้วความพิเศษของมันอย่างหนึ่งเนี่ยคือเหมือนกับว่าคือตั้งแต่มีมนุษย์มาเนี่ยนะคะก็คือว่าคนประมาณ500กว่าคนทั้งโลกเนี่ยเคยขึ้นไปเห็นโลกจากมุมมองของที่อวกาศ
ข้างนอกแล้วมองเข้ามายังโลก
มีแค่500กว่าคนตั้งแต่โลกเกิดมาอะไรมาใช่ตอนนี้จะเป็นคนที่500กว่า
โอ้ยขนลุกอ่ะ
โชคดีมาก
แล้วพอมองขึ้นแล้วมันจะเห็นอะไรยังไง
เห็นโลกแบบเห็นโลกสวยงามเป็นสีฟ้าค่ะเพราะว่าเรา
เหมือนในหนัง
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเห็นในหนังเหมือน Gravity อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณต้องได้ขึ้นไปนานแค่ไหน
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะก็ตั้งแต่ว่า flight เนี่ย take off ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปที่อวกาศนะคะแล้วก็ค่อยกลับลงมา
คุณจะได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้ไหม
แน่นอน
แน่นอนนะ แล้วเนี่ยหุ่นที่ใส่ชุดเนี่ยอันนี้คือเรา
อันนี้เป็นของ Axe Apollo นะคะเป็นผู้สปอนเซอร์หลัก
เดี๋ยวนะคะโทษนะคะทำไมนิ้วกระดิกได้คะ
คือเกิดความเครียดไงตอนนี้เกิดความเครียด
นี่ไม่ใช่หุ่นนี่คะ
อันนี้คนนะคะ
แล้วคุณมายืนทำไมอยู่ตั้งนานตั้งนานคะปกตินี่คือชุดได้แล้วนี่คือชุดที่คุณจะต้องใส่
อันนี้เป็นชุดที่เขาเหมือนกับว่าเป็นจำลองค่ะจำลองค่ะแต่ว่าชุดที่มีใส่ไม่ได้
ซูมเป้าเขาทำไมคะกล้องอะค่ะ แล้วนี่ขอโทษนะอันนี้คนใช่ไหมคะถือว่าเราไม่รู้จักกันนะคะอันนี้ไว้ทำอะไรคะเนี่ยนี่อยากรู้จริงๆค่ะไว้ไง
ชุดจำลองมา
อ๋ออันนี้ไว้แปะปึ๊กนี่นี่อ๋อนี่ชุดนี้ น่ารักจ้ะ นี่คือชุดที่คุณจะต้องใส่จริง
ๆค่ะก็ไม่ถึงกับขั้นนี้นะคะแต่ว่าก็
ประมาณนี้
ค่ะใช่ค่ะ
มิ้งขอให้คุณโชคดีเราดีใจแทนคุณด้วยแล้วก็ภูมิใจเหลือเกินที่คุณเป็นผู้หญิงไทยคนเดียวเลยที่จะได้ขึ้นไปท่องอวกาศท่องเผื่อเราด้วยนะถ่ายรูปมานะขอให้สนุกนะแล้วเราจะโบกมืออยู่ที่พื้นโลกโอเคนะขอให้มิ้งเดินทางโดยปลอดภัยปีหน้านะถ้าถือว่าพอได้ไปปุ๊บมาบอกเราอีกนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะมิ้ง
ขอบคุณค่ะ
ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะแต่ฟังแล้วคุณสมบัติเขาพร้อมจริงๆเขาเหมาะสมมากนะคะ
อ้าวดูเรื่องสุขภาพปิดท้ายวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการเกี่ยวกับการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเกิดแบบเฉียบพลันด้วยเพราะนั่นคือสมองเนี่ยขาดเลือดขาดเลือดปุ๊บก็ทำให้ สารอาหารหรือว่าออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงได้เพราะอะไรเพราะว่าก้อนไขมันไปอุดตันหลอดเลือดนะคะลองไปฟังคุณหมอค่ะ
สมองขาดเลือดส่วนใหญ่เกิดจากหนึ่งคือมีไขมันอุดตันที่บริเวณเส้นเลือดขนาดใหญ่ที่คอเส้นเลือดขนาดใหญ่ที่ในสมองหรือเส้นเลือดฝอยอันที่สองก็คือเกิดจากก้อนเลือดหรือมีลิ่มเลือดอยู่ที่บริเวณหัวใจหรือเส้นเลือดใหญ่ที่หน้าอกแล้ววิ่งไปอุดตันบริเวณสมองค่ะ สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองก็คือมีอาการอ่อนแรงอ่อนแรงครึ่งซีกมุมปากตกลิ้นแข็งพูดไม่ชัดเดินเซเห็นภาพซ้อนค่ะถ้าเป็นภาวะตีบก็คือดูว่าตีบเนี่ยมีสาเหตุมาจากหัวใจ หรือเป็นที่เส้นเลือด รักษาป้องกันโดยการรับประทานยา หรือต้องใส่ขดลวดไปทางขยายบริเวณเส้นเลือดใหญ่ที่มีการตีบตัน 2ก็คือภาวะเส้นเลือดแตกในสมอง มักมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากความดันโลหิตสูง รักษาส่วนใหญ่ป้องกันไม่ให้แตกซ้ำโดยการรับประทานยาความดัน และควบคุมเรื่องของปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมันค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แพทย์หญิงอริยาที่มาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมประสาทวิทยาโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
สั้นๆนะคะ SMS วันนี้นะคะ รู้ไม่มีประโยชน์ทำไมให้ลูกกิน ติดเป็นนิสัยแล้วค่ะชอบตามใจลูก ว่าตัวเองนะ ไม่อยากขัดใจลูกค่ะเดี๋ยวร้องบ้านแตก ลูกได้เปิดโลกทัศน์ค่ะเรียนรู้เมื่ออยู่กับเราจะได้คอยให้คำอธิบายได้ เพราะเด็กอยากชิมเลยต้องยอมให้ชิมบางทีพ่อแม่เองที่อยากกินเลยพาลูกไปกินด้วย
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
เป็นนะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณเสื้อผ้าพวกเรา DVF นะคะ
พบกันพรุ่งนี้พฤหัสบดี 9:35 น.นะคะ